อันดีโอ้ ฮานา
หลุด
โอ้ โห
หลุด
โอ้ เอิ้น นี่สามพื้นบาทนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วก็ ลงมารอบบ่ายได้บาทนี่
น้องไอ้บัน
สิมานมาเนาะกินข้าวแล้วเข้าบ่ายแล้ว แล้วมึงดู แหกับห้องบ่แตก
เนี่ย
<laughs> กินข้าวอิ่มแล้วหว่านแหกับบ่แตก
อิ่มก็อยากเนี่ย
มันยังบ่อนเสืออยู่หลุด โอ้ย
บ่ก็บ่คล้องเลยบ่มิด
พอแล้วพญาไทย
หันแล้วมันได้การหันหยิบลง
บ่มีของเรา
ทางนี้มันบ่มีบ่ทางนี้ <laughs> โดดเลยบ่ บ่ได้ฟังเสียงเลย โอ้ อ๋อลองมึงดู
หลุด แหกูแหมึงหลุด ปลาใหญ่ได้นี่
เออ
อ๋อมาแตะพุ่นน่ะ
แก้ว มัน โอ้มันเกาะกับเฮียผมพี่ แต่มันอันนี้แล้วมันเกาะไม้
กอไม้
บักปลา
ไปปลามันเลียนออกไป
ปลาใหญ่แล่นออกจากแหติ
มันเลียนออกจากไม้ผมมันอันนี้นะเฮียผมมันเกาะไม้นะ
เออ เอา โอ้
ปลาอะไรปลา คือควักว่าบับ
น้ำบ่เลิกบ่
ไม่คนห้องมันแหละ
<laughs>
ว่าของผมมันเบียดต่อไปนี่นะ เนี่ยนะ
มันออกมันก็ข้างต่อตึงเยิงในของกูว่าหัน
ผมยกใหม่มันก็เลยอันนี้
เออ
โอ้
ได้มุดสองเนาะ คันนี้บ่ได้มุดดอกทางนี้มันบ่มีไม้ ใครอยู่ ป่าหักจักป่านี่จักสิเป็นได้ได แต่คือบ่บ่ มีจัดติโอ้ย เอา บ่ได้บาทนี้กับบาทหน้าแล้วว่ะ
มันหยังเลยเนี่ย
จักเป่าอยู่ฟู่ฟู่อยู่เลย
เอากดออกจากอันนึงมาใส่อันนึง
เอา ฮะดีฮะดี ฮะดีมีอยู่ใครอยู่ใครอยู่ซ้ำนี่ เอา หานา โอเคอยู่ดอก ปลาขาว เอา คืออยู่ดอก เอาบาดหน้าพุ่นแหล้วงาม
ทำแหบ่ออก น้องเอ้ย
ๆแหมันบ่ออกเลย
แหพับเพิ่ง
<laughs> เอา เอิ้น อึบ เออคืออยู่แบบนี้ <laughs> บาทนี่ ใครแตกแน่บาทนี่แห่ก็ได้
มุด
ว่าบ่
เมื่อเมือง
ต่อ เอาเดี๋ยวนี่ขึ้นก่อน นี่
ก็จะมุดอยู่นี่แหละ
ไม่ขึ้นก่อน ปักลักก่อนบาทนี่
มันมีจักตัว
นี่สองสามมาได้หรอ
โอ้ยไม่
สี่ห้าโอ้เป็นเซฟหลายของผมอีกว่า
โอ้
บ่มีใหม่
เออบ่มีต่อแล้ว
มันอยู่ใส่วะ มันบ่อนเดือดดาด
จัน
อยู่ใส่วะมันอยู่ฝุ่นบ่
ดี
ข้างหลังมันฝุ่นบ่
จักบอนอยู่แถวใด
โอ้นี่ดิ
ตำเลย
หักเกิดอยู่นี่ดิ
โอ้ สัตว์ โอ้ยเดี๋ยวก่อนวันนี้จับแห่ก่อนวันนี้
อยู่ใต้ท้อง
อ๋อ
มองอยู่ เอ๊ะแหขาด
<laughs>
หลอดกาบหลอดพันกันไปเฉย
เอา ต่อสูงปานนั้นบ่
ยืนทั้งตัวเลยนี่
เออ โอ้ยพอดีคักเลยฮะโอ้ยมันบอนอยู่หั่นซะเนาะ เอาหวานบ่ถึง
ถึง
เออ โอ้ระยะบ่ได้เนาะ มันบอนดีแท้ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดอยู่เฮ้ย
โอ้กินแหไปเลย
เป็นไง
ข้าง
ไอ้ลูกไปเลยลูกบดให้มันบิดไปเลย
ข้างมันยังหลายเลย สิถึงพื้นก็บ่ถึงเลยนะ
เออนั่นแหละลูกไปเลยมันบ่ออกหรอก
ดูมันเข้าในแห่พุ่นแหละ
นี่บนบอนบอนนี่หันบ่
ไปจันไงล่ะหันหัวหน้า
เออ
เรื่องสิไปเมียนมัน
จะไปเมียนดอกแห่เจ้า <laughs> เจ้าไปเมียนรถแห่เจ้า ปลาจันอันนี้มันบ่ธรรมดา
กอดพวกผมนะตัวมัน โอ้ ไล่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 เข้าไปนั่นแหละ
อืม
มันบ่เอาแล้วลูกน้องเสียวได้แหวานได้
อืม
ต้องมีปลา
อืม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 เห็นได้ได อืมนี่แน่อยู่ โอ้พอดี <laughs> เออ
ปลาเลย
โอ้ย นั่น อันดี
ปลาคุม
ปลากุ้มบ่ โอ้ปลาหมูจูนั่นแล้ว วันวันนี้ครับ นั่นเออคืออยู่แบบนี้ สิแม่มันยังแม่น เอา อ๋อ อึ๊บ ได้การ แหแตกแบบนี้ ได้การอยู่ ลองดูบาทนี่มงนี่ บอนดีแท้โอ้ เลิกเติบ
แล้วฟังมัน
ฮะ ติดบ่
เอาไปรถติ
ขึ้นแล้วบ่
เด็กเก่งจริง
ให้เบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ยบ่เห็นดอก มืดเนาะ
เต็มเฮา
ได้การเนาะ
โอ้
ไดโบจักนิ้ว4 นิ้วหรือ3 นิ้ว
ใช้ไดโว
นี่เด้
อ๋อก็จะใช้ไดโว
เขาแขนไดเหรอ
โอ้ แล้วก็จะเอาไฟใส่ซะ
โซลาร์เซลล์
โอ้ใช้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
เออเข้าท่าเนาะ
มุดลงไปเสียงดัง อยู่ โอ้ยนายแม่งอันนี้เด้
ปลาคับของ
เอาม่วงหน้ามาทุ่มเลย ม่วง3 เส้น
3 เส้นอยู่นอกได้อยู่นอก
ว่อนเป็นมูเป็นมูอยู่ว่ะ
นี่ก็ม่วง3 เส้นตอนเดียวแล้วก็3 เส้นครึ่ง
โอ้
คือเลยบวกนั้นเลย
3 เส้นทันพอดี
2 เส้นกับ3 เส้น
มาลงมาที่แรกโอ้ยว่อนเป็น
เอ้ยบ่อนขนาดเลยแหละ หมู
เส้นบ่ฮอด3นะประมาณ เลยครึ่งไป
2 เส้น 7
มีหรือเปล่า
อ้าว
ติดอีกแล้วบ่
มันติดซะบ่นอกคือเห่าแหบ่เขาเนาะ มองขาดบ่
โอ้ยานอยู่ดอก มองหลาย มองขาดหลาย โอ้ย มองหลาย สั้นกระเพียกเบ็ด ไปจากสั่นเลย
รุดละมันตับมันนี่
มีจังเรื่องมัน เงียบ
อืม
โอ้ ห้าวแหบ่เขาเลยว่าเบิ่งกันนะ
ลงมาดู
ติดตึงติดตึงอยู่นี่
เป็นอย่างจังหาบ่เข้า ลองมาดู หาแห่บ่เข้า ติดไหมบ่ ไหมบ่ลื่นหยัง โอ้ก็หึงแต่ซะ ไหมบ่
โอ้
โอ้ ต่อบ่หรือจังไดเป็นไม้กากซากบ่
เคลือบเด็ดน้อย
โอ้
สปอตตีนนี่ละ
อ๋อ โอ้สั่น
นี่ดอกปลาก็ได้
ลอง บ่มีบ่
พอโลพอบุ
พุ่นบ่อนอยู่พุ่น ได้เท่าใดก็เอา
ได้ฮอตโลบ่บุ
อันดีอันดี อันดี อันดี อันดีโอ้ ฮานา โอ้
รถ รถ
โอ้ อาโถ บาทนี่ เอางามป่า โอเคห้อยมานได้แห่นี่ <laughs> แห่มานนะนี่ โอ้เอาได้การอยู่สั่นใครอยู่ คืออยู่ดอก
สิได้ลาบได้ก้อยเนี่ยติ
พอได้ลาบพูดอ่ะ โอ้ย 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 เอา เบิ่งรอบบาทหน้า เอาเกิด ฮอดบ่เนาะ เอา โอ้ยคักขนาดเลยบาทนี่ สิมันจังแม่นแห
ดูขางไล่กันหลุดๆพุ่นเลย
<laughs>
มีว่าแม่นแหบ่ ได้สาร
เอาได้สารเอาเนาะ
โอ
โอ้
ยแหบ่เข้าก็เห่าพุ่นแล้วบัดนี้พูดอ่ะ
เอาไว้พูด นี่ยังบ่จอดเลย ปักลักก่อนวันนี้
จักหยังเป็นหยัง
ลองดูมีบ่ไหม โอ้เลิกป่านนี้เหรอ
ห้อยโกนหอมันหักแล้วครับนี่
ฮะ อ๋อโทษไม้นี่บ่ถึง เลิกขนาดบาทนี่
โอ้ย อย่าบอกเด้อว่าจอนแหใส่ต่อนี่เด้อบัด
บุ นั่นน่ะ โอ้ย
ย่านแหย่านต่ออยู่กลางแหอยู่
บ่ จำ
มันห่าวเขามารวยๆอยู่นี่
มันก็จำเป็นแหละ
โอ้
<laughs> เออ เอา
นี่นะ
อ๋อ
มันจะได้มุดตุ่มก่อไผ่ขึ้นบน
<laughs> มึงนี่มุดทุ่มเข้าไปที่
อยากพอได้ดิ
<laughs>
โอ้หายเทต่อไป
เอาเบิ่ง
มักสิพอ
เจ้าของสิพ่ออีพ่อ
<laughs> มักสิพอ
เจ้าหังสิพ่ออีพ่อ
เอ้าฮะดี ฮะดี
เจ้าหังสิพ่ออีพ่อ
ฮะดี อ่านอ่าน อ่านโอ้โหเบิ่งดูบาทนี่พูดอะ <laughs> โอ้ต่อไผ่ละบ่พูดอะ โอ้ผักกุ่มเนาะ
ไม่เสียปกคุมก็ได้
เออ
ตัวเราจะง่าย
โอ้ปลากุ่ม
งามอ่อนมันหอม
ได้การได้การ
นี่จะหน่อยอยู่
โอ้ยเที่ยวเบิ่งแต่ข้องนี่นี่โอ้ย
โอ้ยไปใช้เลย
เห็นหมูได้แล้วเที่ยวเบิ่งแต่ข้องเจ้าของได้เลยดิโอ้ย
หมูห่าวเหียอยู่เจ้าของไพ่เรือหนี
เอาแหเอาอันนี้มันแล้ว
เอาเบิ่งดูเบิ่งดูฮะดีผู้ดีผู้ดีบ่ได้น้อยได้หั่น
โอ้ยแหบ่เข้า
เออแห่ยังบ่เข้าอยู่เมื่อกี้นี่แห่สักก็เข้า คุณนะ
ได้รถ
ฝีมืออยู่ได้เนาะ
กอไผ่ที่เขาอยู่แล้ว
บอกให้วาน
โอ้ย
บ่วานเนาะ
อืม
วานทั้งนี้เขาไม่บอกว่าวานทั้งนี้
เออ
หันไปบ้านหัน
ไปมาเมื่อพี่น้องบ้านนี่ พุ่นน่ะปลากระได
นี่เหมือน
ขึ้นมาเลย พอดีเต็มทางสี โอ้ยบ่แม่นทางสีซะละโฟม ลังโฟม พอดีเต็มลังโฟมมันนี่ อ่อนแต่ตัวปลาตองเนาะ โอ้ยได้การอยู่เลยนี่เอา เมื่อบาทนี่
กี่วันยังไม่ทันได้ของ
<laughs> เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ